ครูอะไหล่ผู้ก่อตั้งโครงการ Street Art King ภูมิพลโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook Street Art King ภูมิพลนะคะ ถึงเรื่องราวสุดประทับใจของหนูน้อยชั้นป.3 น้องริตานะคะ ที่น้องริตาเนี่ยขายงานศิลปะได้แล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่ง เดินมาให้ครูอะไหล่ 5,000 บาทนะคะ เพื่อจะทำโครงการ Street Art King ภูมิพลครูอะไหล่บอกแบบนี้บอกว่าเขาทำตัวไม่ถูกเลยจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่น้องตัดสินใจเองนั้นทำให้เขาเนี่ยนะคะ ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายแมนๆนะคะ แต่ก็ดูไม่เท่ซะเลยเพราะว่าน้ำตาไหลอีกด้วย คือเธอเนี่ยตั้งใจที่จะให้มากๆ ก็เลยไม่รู้จะปฏิเสธยังไง สิ่งนี้เนี่ยเหมือนปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในโครงการสานต่อที่พ่อทำนะคะ และทีนี้เขาก็ยังบอกริตาด้วยบอกว่าเดี๋ยวเราต้องหากำแพงใหม่ในเดือนหน้านะ ริตาเนี่ยถึงขั้นว่าอารมณ์ขึ้นแทนเขาเลยนะคะ เอ๊ะว่าทำไมถึงทำไม่ได้ แต่ว่าครูอะไหล่ก็บอกให้น้องริตาใจเย็นๆ เอาเป็นว่ามีหลายคนคอยช่วยเหลือ และในกำแพงครั้งหน้าก็จะนำน้องริตามาช่วยกันวาดขึ้นเครนวาดไปด้วยกันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่น่าประทับใจเลยทีเดียวค่ะ